จากสถานการณ์น้ำนะคะมาดูความคืบหน้าประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชากันบ้าง ทางด้านของกองทัพภาคที่สองก็มีการสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะพบโดรนเจ็ดลำในฝั่งกัมพูชารวมถึงทั้งสองฝั่งทหารยังคงตรึงกำลังวางที่มั่นในพื้นที่ของตนเองนะคะในขณะที่ในส่วนของ ไอ ซี อาร์ ซี มีการไปเยี่ยมเชลยศึกชาวกัมพูชา สิบแปด นาย พบว่ายังแข็งแรงดีค่ะส่วนด้านของกองทัพภาคที่หนึ่งนั้นยังคงยืนยันคำมั่นนะคะเรื่องของการดำเนินคดีเด็ดขาดชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทย ภายหลังจากจังหวัดสระแก้วได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องติดตั้งประกาศให้ประชาชนชาวกัมพูชากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนย้ายออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ปรากฏว่ามวลชนชาวกัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเคลื่อนเข้ามาชุมนุมประท้วงใกล้กับหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก โดยกองกำลังเฉพาะกิจที่ สิบสอง ได้เข้าตรวจสอบและจัดกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์พร้อมประสานผู้บังคับกองพลน้อยราบที่ ห้าสิบเอ็ด ให้จัดกำลังฝ่ายกัมพูชาในการควบคุมประชาชนของฝั่งตนเองไม่ให้เกิดการยั่วยุหรือความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ชายแดน ฝ่ายไทยได้จัดกำลังควบคุมฝูงชนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมรักษาการในพื้นที่เพื่อความสงบเรียบร้อยและดูแลความปลอดภัยของประชาชนนะคะ ในขณะที่พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปขึ้นป้ายประกาศทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและกัมพูชาเตือนให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนของกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่ของไทยและยังคงเพิกเฉยไม่ดำเนินการจะต้องถูกดำเนินคดีต้องรับโทษในราชอาณาจักรไทยตามกฎหมายพรบคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบเอ็ด มาตรา หกสิบสอง และมาตรา แปดสิบเอ็ด ค่ะระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และยังต้องรับโทษตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา เจ็ดสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากกระทำในพื้นที่เกินกว่า ยี่สิบห้า ไร่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบห้า ปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ทั้งนี้ทหารไทยไม่อยากที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับประชาชนชาวกัมพูชาจึงได้มีการประสานไปทางฝ่ายกัมพูชาให้เข้ามาจัดระเบียบคนของตนเองไม่ให้รุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยหรือทำลายป้ายและหากยังฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายไทยอย่างถึงที่สุดค่ะ ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าการกระทำในครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งไทยและกัมพูชามีมติเห็นพ้องต้องร่วมกันในการดำเนินการจากการประชุมทั้ง จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ที่ผ่านมา โดยกองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันถึงความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจหากตรวจพบการกระทำผิดของประชาชนชาวกัมพูชาภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่เพื่อดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ ไม่ให้ใครมารุกรานได้ ขณะที่นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงถึงกรณีเหตุชุมนุมของชาวกัมพูชาที่บริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเมื่อวานนี้ สี่ กันยายน ว่าการดำเนินมาตรการในพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้กฎหมายไทยและหลักสากล เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนในอธิปไตยของไทย โดยมีกระบวนการที่ชัดเจนมีการบอกกล่าวล่วงหน้าและทุกขั้นตอนได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบจากสบทก.ได้ความเห็นชอบจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ และการปลุกระดมยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงหรือก่อความไม่สงบของฝ่ายกัมพูชาถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตามที่ได้มีการหารือกันในการประชุม จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ที่ผ่านมาถือเป็นสิ่งที่ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์และไม่ยึดถือผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง ทางกระทรวงการต่างประเทศจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการปลุกระดมมวลชนและประชาชนรวมถึงแม้แต่การกระทำใดๆที่เป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียดและการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติวิธีให้ยุติทั้งหมดนะคะ ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะถึงภาพรวมยังพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาตรวจพบโดรนเจ็ดลำในฝั่งกัมพูชานะคะซึ่งปัจจุบันนี้กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังวางไว้ตามแนวที่มั่นของตนเอง ขณะที่ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำตามจุดต่างๆเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ ขณะที่คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี ประจำกรุงเทพมหานคร ได้เข้าเยี่ยมเฉลยศึกกัมพูชา สิบแปด นายณสถานที่ควบคุมตัวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง ซึ่งการเข้าเยี่ยมในครั้งนี้เป็นไปตามขั้นตอนปกติของหน่วยงาน ไอ ซี อาร์ ซี วัตถุประสงค์เพื่อรับทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ของเฉลยศึก และเป็นช่องทางในการติดต่อกับครอบครัว อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและยึดมั่นของประเทศไทยในการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยเจ้าหน้าที่ ไอ ซี อาร์ ซี ได้เข้าพบและพูดคุยกับเชลยศึกอย่างอิสระ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาค่ะ พร้อมทั้งจัดให้มีการตรวจสุขภาพ และบรรยายสรุปให้แก่คณะ ไอ ซี อาร์ ซี เกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การควบคุมตัวกำลังพลฝ่ายกัมพูชาในฐานะเชลยศึก ตลอดจนมาตรการการดูแลรักษาพยาบาลให้กับเชลยศึกนะคะ สำหรับเชลยศึกกัมพูชาทั้ง สิบแปด นายนี้กองทัพบกยืนยันค่ะว่าทุกนายมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ด้านอาหารก็มีครบสามมื้อ สถานที่พักมีความปลอดภัยถูกสุขลักษณะ ตลอดจนการดูแลจากแพทย์ประจำพื้นที่มีดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย ไปดูในส่วนของการเสริมกำลังให้กับกองทัพอากาศนะคะ ซึ่งทางพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการฐานอากาศได้เป็นประธาน ในพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินโจมตีเบาแบบที่ แปด เอ ที ซิกซ์ ที เอช นามเรียกขานคือ Wolverine จำนวน แปด เครื่องค่ะ ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย คณะผู้สังเกตการภายใต้ข้อตกลงคุณธรรม ตลอดจนผู้แทนจากบริษัทอุตสาหกรรมการบินเข้าร่วมพิธีนะคะ โดยกองทัพอากาศได้ดำเนินการโครงการจัดหาเครื่องบินโจมตีเบา จำนวน แปด เครื่อง จากสหรัฐอเมริกาเข้าประจำการณฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด นำมาทดแทนเครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่ หนึ่ง ที่ปลดประจำการไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง ได้รับมอบเครื่องบินครบทั้ง แปด เครื่องแล้ว ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เครื่องบินโจมตีเบาได้รับการพิจารณาในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธ และสนับสนุนการป้องกันประเทศอย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ